ครับวันนี้เก่งนะครับศรัทธา Channel นะครับก็กลับมาที่วัดสุทธิวรารามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยสภาพแวดล้อมรอบๆนี้นะครับบางท่านอาจจะนึกว่านี่เป็นวัดหรือว่าเป็นโรงพยาบาลกันแน่มียามีอะไรต่างๆพวกเวชภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก พระมหาพร้อมพงศ์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสุทธิวรารามนะครับนมัสการครับพระอาจารย์
ครับเจริญพร
ครับ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะ สอบถามเกี่ยวกับประเด็นว่าบทบาทของพระภิกษุสงฆ์นะครับในสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็เกี่ยวกับคำว่าบวรก็คือบ้านวัด โรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยวัดเป็นทั้งแหล่งให้ความเรียนรู้เป็นแหล่งรักษาพยาบาลณตอนนี้บทบาทและสถานะของวัดนะครับยังอยู่เหมือนเดิมไหมครับ และพระสงฆ์ในบทบาทปัจจุบันเนี่ย ควรมีหน้าที่หรือว่าปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ได้
นมัสการครับ
ขอเจริญพรนะก็วันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้พระพุทธศาสนาและการพัฒนาสังคมวัดสุทธิวราราม ก็ สำหรับบทบาทของพระสงฆ์ ในยุคนี้เรียกได้ว่าเป็นยุคของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นก็การที่จะรวมตัวกันหรือว่าทำกิจกรรมในวัดต่างๆ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปถ้าสมัยก่อน ถึงวันพระคนก็จะมาทำบุญตักบาตรฟังเทศน์แต่เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็มีประกาศหลายฉบับให้เราได้ งดเว้นกิจกรรมทางพุทธศาสนาไม่ว่าวันมาฆบูชาวิสาขบูชาหรืออาสาฬหบูชาก็ เว้นระยะหรือว่า รวมคนให้น้อยที่สุดเพราะว่า จะทำให้ไม่เกิดการแพร่ระบาด ดังนั้นแน่นอนว่าวัดโดยสถานะที่เป็นองค์กรทางพุทธศาสนาปกติคำว่าวัดในความหมายของคนทั่วไปก็คือสถานที่ที่เราจะมาทำบุญใส่บาตรหรือว่าฟังธรรม แต่วัดจริงๆในความของการเป็นวัดจริงๆเนี่ยซึ่ง มันมีหลายมิติมาก
ครับ
ที่บางครั้งเราอาจจะ ลืมบทบาทหน้าที่ไปว่า นอกเหนือจากเป็นศาสน สถานที่ทำบุญแล้วเนี่ยในอดีตเราจะเห็นว่าวัดกับชุมชน เป็นของที่คู่กันมาตั้งแต่ช้านาน ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่สมัยอยุธยาสมัยรัตนโกสินทร์ การที่วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนโดยมีพระสงฆ์เป็นตัวขับเคลื่อน ในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเราก็มาเรียนกัน ในวัดเราจะเห็นได้ว่าวัดนอกเหนือจากการสร้างวัดแล้วก็จะมีโรงเรียนภายในวัด
ครับ
แล้วก็การพยาบาลเช่นองค์ความรู้ด้านแพทย์แผนไทย
ครับ
หรือว่าความรู้ด้านการ ศิลปะวัฒนธรรมการก่อสร้างหรือว่าสถาปัตย์ทั้งหลายอย่างเงี้ยก็มักจะรวมอยู่ในวัดแต่เมื่อโลกสมัยใหม่เปลี่ยนเข้ามายิ่งเฉพาะวัดที่อยู่ในสังคมเมือง
ครับ
แน่นอนว่าสังคมเมืองก็เป็นสังคมที่ต้องเร่งรีบเพื่อทันต่อการทำงานทุกคนก็ ต้อง ทำงานแล้วก็อาจจะห่างหายจากวัดวาอารามไปได้บ้าง ดังนั้นเนี่ยวัดหรือว่าบทบาทของพระสงฆ์ก็ย่อมที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปแล้วก็เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยเข้ากับสังคมโดยเฉพาะสังคมเมือง ยิ่งเฉพาะ ในยุคโควิด เราต้องปรับเปลี่ยนวัด ในหลากหลายมิติมากเพราะว่าหลังจากที่เราบิณฑบาตพระสงฆ์ก็ต้องไปบิณฑบาตมีบางช่วงที่ติดโควิดมากพระสงฆ์ท่านก็บิณฑบาตได้น้อยก็อาจจะปรับเปลี่ยนมาเป็นทำโรงครัว ดังนั้นเมื่อตอนช่วงปีที่แล้ว โควิดแพร่กระจายไปมากคนก็ต้องเก็บตัวมากขึ้นการบิณฑบาตก็น้อยลงการใส่บาตรก็น้อยลงพระก็ต้องลุกขึ้นมาทำกับข้าวนอกเหนือจากลุกขึ้นมาทำกับข้าวแล้วพระยังทำกับข้าว สงเคราะห์ญาติโยมด้วย ที่ตกงานเราจะเห็นว่าในเวลาช่วงเวลาของภาวะวิกฤตเนี่ยเราจะเห็นว่าคณะสงฆ์เนี่ยลุกขึ้นมาช่วยสังคมเยอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชที่ให้วัดที่มีศักยภาพ ทำโรงครัว เพื่อ แจกจ่ายให้แก่ประชาชนผู้กลุ่มเปราะบางทางสังคม
ครับ
แล้วก็ยังมีตู้พระธรรมนำสุขก็คือตู้ปันปันก็คือแบ่งของจากสังฆทานที่พระท่านได้รับมาเข้าของเครื่องใช้เอาไว้ให้กับญาติโยมที่มีความเดือดร้อนแล้วล่าสุดก็มีหลายๆวัด แล้วหนึ่งในนั้นก็คือวัดสุทธิวราราม ก็ได้ ทำศูนย์พักคอยจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม ก็ถือได้ว่าเป็นบทบาทหน้าที่อีกบทบาทหน้าที่หนึ่งที่พระสงฆ์แล้วก็ พุทธศาสนิกชนเข้ามามีบทบาท เปลี่ยนพื้นที่วัด ให้เป็นพื้นที่ ในการดูแลผู้ป่วยในสังคม
ครับก็คือโครงการพระไม่ทิ้งโยมครับใช่ไหมครับที่ทางด้านวัดสุธีได้ตั้งขึ้นมาครับ
ใช่ก็ โครงการพระไม่ทิ้งโยมก็ต้องบอกว่าก็เกิดจาก การที่พระสงฆ์ วัดสุทธิวรารามเนี่ยซึ่งปกติเราก็จะเดินบิณฑบาต ในชุมชนหลังวัดสุทธิอยู่แล้ว ตอนแรกเราก็เห็นว่าผู้ป่วยที่ติดโควิดก็สามารถที่จะเข้ารับการรักษาตามโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามที่ภาครัฐจัดไว้ได้ แต่พอเมื่อคนล้นโรงพยาบาล ระบบสาธารณสุขเนี่ยก็ เริ่มที่จะไม่สามารถรองรับได้ ปัญหาที่สำคัญก็คือการขาดออกซิเจน เพราะผู้ป่วยโควิดเนี่ยถ้าไม่ได้รับออกซิเจนหรือว่าค่าออกซิเจนต่ำก็ทำให้ไม่สามารถที่จะหายใจเองได้ ก็ทำให้บริเวณญาติโยมที่เป็นที่รู้จักที่ใส่บาตรพระเณรเริ่มต้นจากชุมชนเล็กๆที่หลังวัดสุทธิ เริ่มเสียชีวิตไปเพราะว่าขาดออกซิเจนหรือว่ารอโรงพยาบาลสนามไม่ได้ เราก็จึงประชุมคณะสงฆ์โดยมีหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรว่าเอ้ยอย่างเงี้ยคนเริ่มติดโควิดมากขึ้นแล้ว เราก็พอมีพื้นที่วัด
ครับ
ก็ใช้ตึกของวัดเนี่ยแหละทำเป็นศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนาม ร่วมกับโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์สำนักงานเขตสาทร
ครับ
แล้วก็คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครได้ทำเพื่อรองรับผู้ป่วย ประมาณ152เตียง
ครับ
แต่เพียงเท่านั้นเนี่ยยังไม่เพียงพอเพราะว่าผู้ป่วยในเดือนกรกฎาคมสิงหา
ปี 64
ปี 64เนี่ยมีผู้ป่วยติดเชื้อเป็นจำนวนมาก เราก็จึงได้คิดว่าเราจะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ละเราต้องปรับเปลี่ยนเป็นเชิงรุกด้วย เพราะว่า คนเนี่ยไม่สามารถที่จะมารองรับในระบบได้ทั้งหมดเราก็จึงต้องทำยังไงให้ เป็นตัวที่จะทำให้คนติดเชื้อ น้อยที่สุดและแยกผู้ป่วย กับผู้ที่ไม่ป่วยเนี่ยออกกันยังไงเราจึงได้ลงพื้นที่ชุมชนต่างๆด้วยการตรวจ ATK ค้นหาผู้ป่วยแล้วนำผู้ป่วยมากักกันแล้วก็ทำ Home Isolation ให้โดยการให้ยา อาหารหรือว่าถุงยังชีพเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ ของภาครัฐด้วยเหมือนกับว่า ประชาชนสังคมเนี่ยช่วยเหลือกันกับทางระบบสาธารณสุข
และงบประมาณส่วนนี้นี่นำมาจากไหนครับ
ตอนแรกเราก็ต้องบอกว่ามันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะ
ครับ
เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยิ่งใหญ่ในโลกนี้ หลวงพี่เชื่อว่ามันเริ่มจากจุดเล็กๆที่วัดสุทธิก็เหมือนกันโครงการพระไม่ทิ้งโยมก็เหมือนกันเริ่มต้นจากกลุ่มคนเล็กๆที่เข้าไปในชุมชนทีละชุมชนสองชุมชนพอเราทำแล้วเกิดผลเป็นรูปธรรมเนี่ยคนหรือว่าจิตอาสาที่มีจิตสาธารณะที่อยากช่วยเหลือ ก็เข้ามาเป็นอาสาสมัคร กับโครงการพระไม่ทิ้งโยม
ครับ
ร่วมกว่า30ชีวิต นอกเหนือจากนั้นก็ได้รับการบริจาคไม่ว่าจะเป็นยาเวชภัณฑ์อาหารน้ำดื่มถุงยังชีพจากประชาชนทั่วไปที่เห็นคณะสงฆ์เนี่ยเข้าไปลงพื้นที่ในการตรวจ ATK ให้แก่ชุมชนแล้วก็ทำ Home Isolation ร่วมกับ24ชุมชนในเขตสาทร แล้วสถิติ ของการลงพื้นที่ ตรวจ ATK เนี่ย ในเชิงรุกตามชุมชนต่างๆเนี่ยร่วมหมื่นรายแล้วเรายัง walk in ให้ประชาชนเข้ามา walk in เข้ามาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่วัด วันละ100ถึง150รายทุกวันตลอดระยะเวลากว่า4เดือน แล้วก็ยังส่งต่ออีกมากมาย ดังนั้นเราเห็นได้ว่า บทบาทของพระสงฆ์เนี่ยเริ่มปรับเปลี่ยนเข้ากับภาวะวิกฤตแล้ว นอกเหนือจากว่าพระสงฆ์ท่านจะอยู่วัดปิดวัด เลยปิดวัดไม่เปิดวัด แล้วก็ปิดเมรุ ของเรานี่เปิด ให้ผู้ป่วยหรือคนที่คิดว่า กำลังคิดว่าตัวเองติดโควิดคุณ walk in เข้ามาตรวจ ATK ที่วัดเราจัดเจ้าหน้าที่ดูแลในการคัดกรองหาเชื้อเมื่อ ตรวจหาเชื้อเสร็จ ถ้าสามารถทำ Home Isolation ได้เราก็จัดระบบ Home Isolation กับระบบสาธารณสุขถ้าไม่ได้หรือว่าเป็นแรงงานต่างด้าวยิ่งเฉพาะรอบวัดสุทธิก็จะมีองค์กรสะพานปลาก็จะมีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานก็ไม่รู้จะไปที่ไหนไม่มีสิทธิ์เราก็เปิดตึกอัฐิของวัดเลยตึก 3ชั้นเนี่ยทำเป็นศูนย์พักคอยสำหรับ
อืม อืม
แรงงาน ต่างชาติเลย นอกเหนือจากนั้นยังไม่พอเราก็ปรับเปลี่ยนวัด ให้เป็นที่ฌาปนกิจศพของผู้ป่วยโควิดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้เราได้ทำการฌาปนกิจศพผู้ป่วยโควิดเนี่ยไม่ต่ำกว่า100รายเราจะเห็นได้ว่าวัดก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็อนุเคราะห์สงเคราะห์ไปด้วยโดยที่เรารู้เท่าทันกับโรคภัยไข้เจ็บ
ฉะนั้นในคำว่ากิจของสงฆ์เนี่ยมันก็จะกว้างในมุมมองของหลวงพี่ใช่ไหมครับ
สำหรับกิจของสงฆ์เนี่ยหนึ่งเราต้องเข้าใจหลักการของพระพุทธศาสนาก่อน
ครับ
คือธุระ พุทธศาสนาเรียกว่าธุระ
ครับ
ธุระในพุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่ามีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือคันถธุระ คันถธุระคือการศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกก็ดีจากหนังสือคัมภีร์ จากพระอรรถกถาจารย์หรือครูบาอาจารย์
ครับ
อันนี้คือการศึกษาเล่าเรียนเรียกว่าคันถธุระ อีกประการหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระก็คือการยกระดับจิตใจของเราให้เข้าสู่วิปัสสนาญาณ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยธุระพุทธศาสนาบอกมี2อย่างหรือว่ากิจนั่นแหละ
ครับ
ธุระในที่นี้หมายถึงกิจของสงฆ์
ครับ
กิจของสงฆ์ในพุทธศาสนามี2อย่างคือการศึกษาเล่าเรียน พระปริยัติธรรมหรือว่าพระไตรปิฎกประการที่2ก็คือวิปัสสนาธุระ คือการอบรมจิตใจให้เข้าสู่วิปัสสนาญาณเรียกว่าการปฏิบัติก็แล้วกัน
ครับ
ก็คือการศึกษาแล้วก็การปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ยถ้าบอกว่ากิจของสงฆ์เนี่ยถ้าเรามองผิวเผิน
ครับ
ถ้าเรามองแบบ คำศัพท์หรือว่าตายตัวแล้วก็บอกว่า ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็นำไปปฏิบัติ แต่พอมายุคสมัยที่เปลี่ยนไป
ครับ
โดยเฉพาะยุคโควิดเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเนี่ยแหละคือกิจของสงฆ์ที่บอกว่ากิจของสงฆ์ก็คือว่าไง
อืม
ถ้า เกิดเหตุการณ์ภาวะวิกฤตของการแพร่ระบาดโควิดเนี่ย ถ้า เราไม่ออกไปช่วยเหลือเราไม่เป็นที่พึ่งของญาติโยม การที่เราศึกษามาก็ดีการที่ปฏิบัติต่างๆก็ดีก็สูญเปล่า
ครับ
เพราะเราอย่าลืมว่า พระพุทธศาสนาหรือว่าคณะสงฆ์ อยู่ได้ เพราะประชาชน
ครับ
อยู่ได้เพราะญาติโยมที่อุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรในเรื่องของอาหารบิณฑบาตเสนาสนะที่อยู่อาศัยหรือตลอดจนจตุปัจจัยให้ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วนำหลักธรรม พอมันเกิดวิกฤตเช่นนี้เนี่ยพระสงฆ์นอกเหนือจาก จะเป็นผู้ให้ธรรมะแล้วเนี่ยก็ต้องปฏิบัตินี่คือการปฏิบัติของพระสงฆ์ที่มุ่งประโยชน์แก่ส่วนรวมพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่พุทธองค์จะส่งพระสาวกไปเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ย
ครับ ครับ
พุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงจาริกไป เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่ออนุกูลแก่ชนหมู่มาก ดังนั้นเนี่ยนี่คือแก่นแท้สำคัญของพุทธศาสนาว่าพระสงฆ์ไปที่ไหนเนี่ย ที่นั่นเนี่ยต้องเป็นที่ ทำให้ประชาชนเกิดปัญญา
ครับ
เกิด ความรู้หรือว่าแนวทางที่จะปฏิบัติแล้วก็เกิดความสุข
ครับ
ทั้งความสุขทางกายและความสุขทางใจ ดังนั้นเมื่อประชาชนทุกข์ร้อน จากภาวะวิกฤต ติดโควิดมีความเครียดมีปัญหา หรือว่าต้อง ปิดกิจการการงานต่างๆเนี่ยมีมากยิ่งเฉพาะยุคนี้ คนเราเนี่ยเครียด แล้วก็ด้วยความไม่รู้เนี่ยพระ เราสามารถทำอะไรได้บ้างก็มีหลายๆวัดที่มีศักยภาพ ช่วยแจกถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคจากการเปิดรับบริจาคจากประชาชนเพื่อส่งต่อให้แก่ ประชาชนที่ลำบากหรือว่าผู้เปราะบางทางสังคม
ครับ
หรือบางวัดก็ทำโรงทานหรือบางวัดมีศักยภาพก็ทำเป็นศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนาม เพื่อช่วยเหลืออนุเคราะห์แก่ประชาชนไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธอย่างเดียวไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวแต่ทุกๆคน ทุกๆเชื้อชาติทุกๆศาสนา ที่เราจะช่วยได้ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่เป็นกิจของสงฆ์ที่พระสงฆ์ ไม่ควรนิ่งดูดายที่จะ นำ สิ่งที่ เกิดประโยชน์เนี่ยให้แก่ประชาชนให้แก่ชุมชน
หมายความว่า
รอบข้างวัด
ครับกิจของสงฆ์ก็คือปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยสถานการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่กิจของพระสงฆ์ก็คือช่วยเหลือ ประชาชนให้ความเมตตาให้ความดูแล
อืม
แล้วจริงๆแล้วในช่วงโควิดที่รุนแรงครับจากเชื้อโรคเนี่ยทุกคนก็กลัวตายหมดเลย ถามนิดนึงในพระอาจารย์เนี่ยอยู่กับคนป่วยที่แบบว่า อาการหนักๆเลยเสียชีวิตก็มีเนี่ย กลัวมั้งไหมครับว่าจะติดโรคนะ
ก็ เรื่องความกลัวเนี่ยมีกันทุกคนแต่สิ่งที่ทำให้เราข้ามพ้นความกลัวก็คือจิตกรุณา
ครับ อ๋อ
จิตกรุณาเนี่ยเราต้องคิดยังไงว่าเราจะช่วยเขาให้มากที่สุดแม้แต่คิดว่าเขาอาจจะไม่รอด ก็มีหลายๆเคสด่วนๆ ที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่า เคสที่เราต้องเลือกว่าเราจะช่วยหรือไม่ช่วย บางครั้งเนี่ย มีเคสหนึ่ง ที่เป็นเคสของลุงใบ้นะลุงใบ้ก็อยู่ที่ถนนจันทร์ก็เป็นผู้ป่วย
อนาถา
เป็นผู้ป่วยอนาถา ไร้ญาติ
ครับ
ไม่มีญาติแล้วก็เป็นใบ้ด้วยสื่อสารไม่ได้แล้วก็ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์ในการอะไรเราก็เข้าไปดูก็วินาทีนั้นนะวินาทีนั้นเลือกที่จะช่วยหรือไม่ช่วยเพราะว่าระหว่างความเป็นกับความตายมันเป็นเสี้ยวหนึ่งที่บางๆแต่เราก็เลือกที่จะช่วย
อืม ครับ
เลือกที่จะดูแลให้ดีที่สุดเพราะถือว่า เขาก็เป็นชีวิตหนึ่งเราก็ดูแลให้ดีที่สุดจากนั้นก็ส่งต่อแม้ลุงเขาจะอยู่ได้อีก 2-3 วันก็เสียชีวิตแต่เราก็ต้องช่วยด้วยความเป็นมนุษย์แล้วก็มีหลายๆเคสที่ขาดออกซิเจนบ้างหรือว่าตอนนั้นเนี่ยออกซิเจนเนี่ยเป็นของที่มีค่ามาก แทบจะหาไม่ได้แล้วก็ค่อนข้างมีราคาแพง เราก็ช่วย ถือว่าหลายๆวัดไม่ว่าวัดสะพานวัดศรีสุดารามวัดอินทรวิหาร วัดต่างๆที่เข้ามา ช่วยเหลือในยุคโควิดตอนนั้นน่ะก็ ถือว่ามีบทบาทมากแล้วก็ทำให้ คนที่ได้เห็นภาพของพระสงฆ์เข้ามาช่วย ทำอาหารแจกทาน หรือว่า ดูแลผู้ป่วยโควิดเนี่ยเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นถ้าไม่เกิดวิกฤตหรือว่าภาวะเช่นนี้เนี่ยแล้วก็เป็นภาพที่ทำให้ คนนั้นน่ะได้ชื่นใจว่าการที่เราได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้ใส่บาตรพระสงฆ์ แล้วถึงเวลาที่ญาติโยมเกิดความยากลำบากเกิดภาวะวิกฤตพระสงฆ์ก็ไม่เคยทิ้งญาติโยมก็เลยเป็นที่มาของพระไม่ทิ้งโยมเพราะว่าในยามปกติญาติโยมไม่เคยทิ้งพระ แล้วในยามวิกฤตพระจะทิ้งโยมได้ยังไง
แล้วนะปัจจุบันนะครับก็วิกฤต โควิดก็คลี่คลายแล้วครับก็คือบทบาทหน้าที่ของวัดสุทธิก็ยังทำหน้าที่นั้นอยู่ไหมครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ในตอนนี้ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคมปี 2565 ภาวะวิกฤตโควิดก็เริ่มเบาบางลง คนก็มีความรู้ มีภูมิคุ้มกัน ว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไงป่วยแล้วจะรักษายังไงแล้วก็ สาธารณสุขก็เริ่มที่จะดีขึ้นแต่บทบาทของพระไม่ทิ้งโยมหรือการช่วยเหลือสังคมสาธารณสงเคราะห์เราก็ยังไม่จบลงแค่นี้เราก็ยังดำเนินการในการช่วยเหลือประสานงานหรือว่าให้ความรู้ กับองค์กรต่างๆแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับ โรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาในอนาคตซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอวิกฤตอะไรแต่ว่าตอนนี้เราเป็นวัดที่นำร่องให้เห็นว่าเมื่อเกิดภาวะวิกฤตเนี่ยวัดเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่จะเข้ามามีบทบาทในการที่จะเป็น ส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมหรือว่าเป็น ศูนย์รวมที่จะประสานงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วม ที่ผ่านมาหลังจากโควิดใช่ไหมก็มีน้ำท่วมที่พระนครศรีอยุธยาที่จังหวัดสุพรรณบุรีหรือจังหวัดสระบุรี ทีมก็เปลี่ยนบทบาทไปตามสถานการณ์ก็ไปช่วยเหลือน้ำท่วม หรือว่าไฟไหม้ หรือว่าอุบัติเหตุเราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นโครงการพระไม่ทิ้งโยมก็ยังขับเคลื่อนด้วยงานสาธารณสงเคราะห์อยู่เหมือนกันเพราะว่างานสาธารณสงเคราะห์ก็เป็นหนึ่งในงานที่พระสงฆ์ต้องสงเคราะห์ประชาชนหรือว่าสังคหวัตถุธรรม คือที่ต้องแบ่งปันต้องเอื้ออารีซึ่งกันและกันนอกเหนือจากที่เราจะให้สิ่งของแล้วสิ่งที่เราให้แก่ ญาติโยมก็คือให้ธรรมะให้กำลังใจอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ